วิธีทำผู้ติดตามใน TikTok ให้ถึง 1 ล้านคนภายใน 20 วันทำยังไงต้องดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ GamToh Channel ค่ะ วันนี้นะคะหนูก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษก็คือทีมงานของหนูเองนะคะ ที่มาจากเบื้องหลังแล้วก็หลังบ้านของช่อง TikTok โดยเฉพาะนะคะ ชื่อว่าพี่แมนค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะให้พี่แมนเนี่ยมาบอกเคล็ดลับหรือสูตรนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะคะ ในการทำช่อง TikTok นะคะให้ถึง 1 ล้านผู้ติดตามภายในระยะเวลา 20 วันนะคะเราก็มาฟังพี่แมนกันเลยนะคะว่าเคล็ดลับเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างค่ะ
ช่อง TikTok ของน้องบิวเนี่ยจริงๆสร้างไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แล้วก็มีการลงคลิป ไป บ้างประมาณ 4 คลิปนะครับ คือคลิปแรกของช่อง TikTok เนี่ยลงเมื่อวันที่ 27 เดือน 6 ปี 2019 ก็คือปีที่แล้ว ลงมาประมาณ 4 คลิปนะครับ มาเบรกอยู่ที่คลิปสุดท้ายเนี่ย คือเดือน 4 เดือน 4 วันที่ 8 ของปีนี้ นะครับ ซึ่งคลิปสุดท้ายเนี่ยที่ลงไว้เนี่ยเรามี record อยู่ที่ 300 ผู้ติดตามนะครับ ทีนี้เราเห็นโอกาสว่า TikTok เนี่ยในโลกปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักแอป TikTok ละยิ่งโดยเฉพาะสภาวะโควิดแบบนี้ คนเล่น TikTok เนี่ยเพิ่มมากขึ้นเป็น 3-4 เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ เราก็เลยมองว่า เราจะมาทำช่อง TikTok กัน และเราจะทำยังไงให้ช่อง TikTok เรามันมีผู้ติดตามมากๆนะครับ อย่างที่น้องบิวบอกไว้ตอนต้นเลยว่า 20 วัน 1 ล้านผู้ติดตามมันทำได้จริงเหรอ มันทำได้นะครับ เพราะว่า คลิปหลังจากที่ 300 คนใช่ไหมฮะ หลังจากที่ 300 คนผู้ติดตามในเดือนที่ 4 วันที่ 8 เนี่ย เราเริ่มบูสต์ TikTok ของน้องบิวที่ชื่อว่า GamToh Channel นะครับ คลิปแรกที่ลงไปก็คือคลิปชุดนักเรียนเต้นเนี่ยฮะ ชุดนักเรียนเต้นเนี่ยคือ วันที่ 19 เดือน 7 เดือน 7 คือเดือนที่แล้วใช่ไหม
เพิ่งเริ่มทำเดือนที่แล้วเลยที่แบบทำจริงจังอะ
ใช่ เดือน 7 วันที่ 19 แล้วเราอัดคลิปอยู่นี่ก็คือวันที่ 9 นะฮะ วันที่
8
8 วันที่ 8 เดือน August วันที่ 8 เดือน 8 นะครับ วันที่ 8 เดือน 8 ทีนี้ มันก็ประมาณ 20 วันเนาะโดยประมาณแล้วกัน 20 วันแล้วกัน โดยประมาณ 20 วัน จนทุกวันนี้วันที่ 8 August เรามีผู้ติดตาม 1.1 ล้านนะครับ 1.1 ล้านเลย นั่นหมายความว่า 20 วัน เราทำมา 1 ล้านเศษๆผู้ติดตามเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูเคล็ดลับกันครับว่า ไอ้วิธีทำ1ล้านผู้ติดตามใน 20 วันเนี่ยเขาทำกันยังไง ข้อแรกเลยนะครับ จากที่ผมไปนั่งอ่าน หลายๆ คนที่เขาวิเคราะห์ว่าการทำงานของ TikTok นั้นเป็นยังไง ผมสรุปออกมาเป็นประมาณ 5 ข้อ 6 ข้อหลักๆแล้วกัน6ข้อหลักๆ ที่ผมสรุปออกมานะครับ ข้อแรกเลยที่ผมมาใช้ใน
อืม
TikTok ของน้องบิวคือเรื่องของ
เรื่องของภาษา
โอเค เรื่องของภาษาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เรื่องของภาษาก็คือใน TikTok เนี่ย มันมี user ที่เล่น TikTok เนี่ยทั้ง เอาเป็นเอเชียก่อนเนาะ เป็นคนจีน
อืม
คนอินโดนีเซีย
อืม
คนฟิลิปปินส์คน
อืม
เวียดนาม
ทั่วประเทศอะแทบจะทั่วประเทศที่เล่น TikTok
เอา ทั่วโลก
เออเออทั่วประเทศ
ทั่วโลก
<laughs> ทั่วโลก
คือที่ผมไล่ไปเนี่ยใน Southeast Asia ก่อน คือจริงๆอะถ้าต่างชาติจริงๆเนี่ยเขาค่อนข้างจะแบ่งโซนอยู่ คือฝรั่งจ๋าๆหัวทองๆเนี่ยเขาไม่ค่อยมาดูคนเอเชียหรอกเอาตรงๆนะ
<laughs> อ่า
เอาแค่ที่ผมไล่มาเนี่ยใน Southeast Asia เนี่ยน่าจะเกินหลายสิบล้าน user นะครับผมเดาว่าเนาะแค่คนอินโดอย่างเดียวก็
อืม
300 กว่าล้านคนเข้าไปแล้ว โอเค ทีนี้เรื่องภาษาสำคัญยังไงนะครับ เรื่องภาษาคือ ถ้า การที่เราต้องการจะ boost TikTok เนี่ยแล้วเราไป ลง คลิปวิดีโอที่มีภาษาเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างเช่นการพูดตามเสียงดารา
อืม
พูดตามเสียง ช็อตสั้นๆ ตลกๆในหนัง แล้วเราใช้เป็นภาษาไทยเนี่ย
อืม
ข้อแรกเลย
อ๋อ คนต่างชาติจะไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่เราจะสื่อสารใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ก็คือข้อแรกเลยคือมันจะถูกปิดกั้นพรมแดนละ มันมีเรื่องภาษาเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
นั่นหมายความว่า อย่างเช่น เราเปิดไปดู TikTok เนี่ย เราเห็นคนอินโดเนี่ยเขาพูดอะไรสักอย่างอะ
อืม
สิ่งที่เราจะทำคือเราปัดขึ้น ปัดทิ้ง ปัดผ่านใช่ไหมฮะ
อืมเราไม่รู้ไงว่าเขาพูดอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ทีนี้เรื่องภาษามันสำคัญยังไง ตรงที่ว่า มันแบ่งแยกพรมแดนแล้วเนี่ย มันจะทำให้การมองเห็นของคนเนี่ยมันน้อยลงใช่ไหมฮะ มันก็เหลือแต่กลุ่มของคนไทย แล้วมันจะเหลือแต่กลุ่มคนไทยที่ชอบเราหรือกดหัวใจให้เราเนี่ย มันก็ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้สิ่งที่ผมทำคือผมเอาเรื่องภาษาออกไป ผม เลือก ทำคลิปที่เป็นแนว emotional แนวอารมณ์ แนวการ react แนว action ทำท่าทางตามเสียงดนตรีหรือ
อืม
ไม่เชิงเต้นนะฮะ เต้นก็มีบ้าง แต่ส่วนมากคนเต้นอ่ะ มันเยอะแล้ว เราจะเลือกอะไรที่มันเป็น react ที่น่ารักน่ารักเซ็กซี่บ้าง หรือemotional ที่มันต้องใช้ความคิดจินตนาการตามว่า เฮ้ยเขากำลังทำอะไรอ่ะ ประกอบกับเสียงอะไรแบบเนี้ย
แต่จริงๆเราก็ทำรวมๆกันแต่แค่ส่วนใหญ่เราจะเน้นไปในการ
อืม
react มากกว่า
ใช่
What?
เพราะฉะนั้นคนประเทศไหนเขาก็ฟังเราเข้าใจใช่ไหมฮะแล้วเวลาที่เขาฟังเราเข้าใจแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาโอกาสที่คนมันจะมามองเห็นเรามันก็มากขึ้นเขาไม่กดผ่านเขาก็ดูว่าไอ้เจ้านี่มันทำอะไรคลิปนี้คนนี้พยายามทำอะไร โอกาสที่เขาจะกดหัวใจให้เรามันก็มากขึ้นทีนี้สำคัญมากเลยคือการกดหัวใจ เวลาคนกดหัวใจให้เราเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่คนไทยแล้วใช่ไหมฮะมันเป็นคนอินโดคนฟิลิปปินส์คนเวียดนามกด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 กันเข้ามาเนี่ย สิ่งที่อัลกอริทึมของ TikTok มันเข้าใจก็คือมันจะเข้าใจว่าคลิปวิดีโอนั้นเนี่ย มันน่าจะต้องเป็นวิดีโอที่น่าสนใจแน่เลยฉันจะต้องผลักดันให้ user ของฉันมองเห็นวิดีโอนั้นเยอะๆยิ่งคนกดหัวใจไวแค่ไหนมันยิ่งผลักดันให้ไปไวขนาดนั้น
อืม อื
ไม่ใช่ว่าเราแช่ไว้แค่2วัน3วันแล้วหัวใจขึ้น
ม
อันนั้นไม่ค่อย work นะฮะ
มันเหมือนกับโปรโมทให้ป่ะหรือว่ายังไง
มันโปรโมทให้เลยแหละถ้าหัวใจขึ้นแบบว่าเราลงคลิปแค่let's say ว่าเราลงคลิปแค่20นาทีมีคนกดหัวใจเป็นหมื่นอย่างเงี้ย
อืม อ๋อมันก็ไปเด้งหน้าคนอื่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่มันจะคิดเลยว่า เอ้ยคลิปนี้มันต้องน่าสนใจแน่เลยมันจะผลักดันให้คนหลายๆคนยิ่งเห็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 น
อืม
ใช่
คล้ายๆกับโปรโมทให้ในตัวอะไรอย่างงี้แหละ
และสิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อคนเห็นเยอะกดหัวใจเยอะเขาก็จะปัดขวาเข้ามาดู Account แล้วพอเขาเห็นหน้าตาหรือเห็น สิ่งที่เราทำโอกาสที่เขาจะกดติดตามเรามันก็มากขึ้นนั่นคือเคล็ดลับแรกนะครับคือเรื่องภาษาเราไม่ควรเอาเรื่องภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องในการดัน TikTok ในช่วงแรกๆ ต่อไปคือข้อที่2ข้อ1ผมบอกว่าเราเลือกวิดีโอที่เป็น emotional มา react เนาะข้อที่2ก็คือว่ามันมา support ข้อที่1เนาะข้อที่2คือวิดีโอที่เราจะเลือกมา react เนี่ยมันควรเป็นวิดีโอที่ ดังอยู่แล้ว หรือ ว่าง่ายๆคือเรากดเข้าไป เดี๋ยวนะฮะ
เป็นวิดีโอที่คน
เดี๋ยวผมจะสอนเลย
กดหัวใจให้เยอะที่สุด
เดี๋ยวผม ใช่
คนเข้ามาดูเยอะอะเป็นวิดีโอที่คนให้ความสนใจเยอะ
โอเค อย่างเช่น อ่ะวิดีโอนี้แล้วกันเรากดเข้าไปดูได้เลยครับว่าเฮ้ย
เสียง
จริงๆแต่วิดีโอเนี้ยคือเป็นวิดีโอที่คนดูวิวเยอะมาก แต่ผมเลือกโดยการที่ผมมาดูก่อนเมื่อก่อนไอ้คนเนี้ยฝรั่งคนเนี้ยฝรั่งเสื้อฟ้าเนี่ยเขาเป็นที่หนึ่ง
อืมอืมอืม
มีคนกดหัวใจให้เขาเนี่ย700,000
อ่ะ
กว่าคน
อืมเราก็หวังว่า
700,000 กว่าหัวใจ
เราก็หวังว่าของเราเนี่ยจะสักประมาณ100,000ก็แบบโอเคแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ คือหลักการมีอยู่ว่า เราต้องเลือกวิดีโอที่มันดังอยู่แล้ว
อืม
เพราะวิดีโอที่ดังอยู่แล้วน่ะมันมีคนที่เห็น หรือชื่นชอบหรือกดหัวใจให้วิดีโอนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือถ้าเราเอาวิดีโอนั้นมาทำแล้ววิดีโอนั้นมันเกิดหรือ เราทำออกมาแล้วมันปังอ่ะแล้วคนมันดูแล้วมันชอบเนี่ย จำนวนคนที่รอดูวิดีโอแบบนั้นนะมันเยอะอยู่แล้วและทีนี้เวลาที่เราทำวิดีโอนั้นแล้วมันปังนะครับถ้า เรากดเข้าไปดูใน ต้นเสียงต้นฉบับ ถ้าวิดีโอของเราเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ แถวแรกแถว2หรือแถว3หมายความว่าขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆได้เนี่ย คุณรอดูได้เลยว่าหลังจากนั้น2วัน3วัน5วัน4วันมันจะไหลเรื่อยๆมันจะไหลเป็นแสนเป็นล้านเป็นหลายล้านวิว แล้วผู้ติดตามคุณจะแบบตื่นมาตกใจตื่นมาตกใจเลยนี่คือเทคนิคที่2นะครับสรุปเทคนิคที่2คือ
พยายามทำพยายาม
เลือก
อ๋อพยายามเลือกวิดีโอที่แบบว่าคนกดหัวใจเยอะๆคนดูวิดีโอนี้เยอะๆแล้วก็เอามาทำใช่ป่ะ
ใช่
แล้วพอถ้าเขาชอบคลิปของเราเราโดนกดหัวใจเยอะจนเราสามารถที่จะเอาวิดีโอเราเนี่ยมาแถวแรกแถวสองได้ของเสียงต้นฉบับอะเวลาเรากดเข้าไปแล้วมันจะ
ก็จะไหลไวมาก
เด้งคนที่ทำเยอะๆใช่ไหมแต่เราสามารถที่จะเด้งขึ้นมาในแถวที่หนึ่งถึงแถวที่สองได้เนี่ยก็คือคนผู้ติดตามเนี่ยจะเด้งไวมากเพราะว่าเขาจะเข้ามาที่เสียงต้นฉบับปุ๊บเขาก็จะเห็นเราไงเขาก็จะดูเอ๊ะเสียงนี้เขาทำยังไงนะเขาก็จะกดเข้ามาวิดีโอเรา
ใช่ๆเพราะว่า
เออ
คนส่วนมากอะเวลาเขา
จะทำอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเสียงที่มันแบบที่เขาชอบแล้วนะ
อืม
สิ่งที่เขาจะตามมาก็คือเขาจะกดดูเสียงต้นฉบับ
อืมแล้วเขาก็จะหาไอเดียว่าเขาจะทำ react ออกมาในรูปแบบไหนเขาก็จะดูเลื่อนดูแบบคนไหนคนไหนที่เขาชอบอะไรเงี้ยซึ่งก็อาจจะโดนเราเพราะว่าเราอยู่ในแถวที่หนึ่งหรือแถวที่สองใช่ปะถ้าเขาชอบเราเขาก็จะกดหัวใจอาจจะกดติดตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ใช่
หรือว่าที่เจ๋งไปนั้นคือว่าถ้าเราทำได้ดีมากขึ้นอันดับต้นๆเนี่ยคนมักจะเอาไป duet เพราะคนเอาไป duet เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ perfect ที่สุดของการทำคลิปเลยคือคนเอาไป duet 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 เยอะๆ
ก็เหมือนกับว่าเอาวิดีโอเราไปข้างๆแล้วเขาก็ไปอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
อืม
ผู้ติดตามของคนที่เอาวิดีโอเราไป duet อ่ะเขาก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยอยู่ไป react ใครมาน่ะ
อืม
กดเข้ามาดูต้นฉบับเสียงอีกมาเห็นเราอีกสิ่งที่ตามมาคือเขาเข้ามาดู account เราอีกกดติดตามเราอีก
อืม
นั่นคือ perfect เลยครับ
อืม
หลักๆเลยนะครับสรุปข้อที่2คือการเลือกวิดีโอที่มีคน อันดับหนึ่งเขามีกดหัวใจหลักหลายแสนถึงหลักล้านขึ้นนะฮะเลือกวิดีโอนั้นมาและทำตาม หรือทำในแบบฉบับของตัวเองก็ได้ไม่จำเป็นต้อง
อืม
copy นะครับเพราะว่าบางคลิปเนี่ยเราก็ทำเหมือนบ้างหรือทำคล้ายบ้างหรือทำแตกต่างไปเลยเราก็แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนเลยนะครับ
อืมต่อไป
ข้อต่อมาข้อที่3ข้อที่ 3คือการ
อืม ใช้แฮชแท็ก
ใช้แฮชแท็กเนี่ยทุกคนรู้ อยู่แล้วว่าแฮชแท็กคืออะไรแฮชแท็กก็คือเครื่องหมายกากบาท อย่างนี้นะครับ
เหมือนกับเมื่อก่อนเวลาลงคลิปเนี่ยก็ถ้าคลิปไหนที่เราดูอ้วนแล้วก็จะใส่แฮชแท็กกับอ้วนอะไรเงี้ยเผื่อแบบมี่ความหวังว่าคนจะได้เข้ามาดูเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะว่าแฮชแท็กที่หนูลงเนี่ยก็แบบ
ใช แต่เบรกไว้ก่อนนะครับเบรกเอียด
เออเบรกเบรก
เบรกไว้ก่อนเลยเบรกไว้ก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะครับเป็นมุมมองส่วนตัวของผมเลยนะ
อืม
ในเรื่องของการใช้แฮชแท็กหลายๆคนเขาอาจจะบอกว่าการใช้แฮชแท็กวิดีโอจะทำให้คนดูมากขึ้น แต่ประสบการณ์ที่ผมทำของช่อง GamToh มานะครับ ผมจะหลีกเลี่ยงการใช้แฮชแท็กผมมีความเข้าใจว่าการใช้แฮชแท็กเนี่ยมันเป็นการให้สารบัญของคลิปวิดีโอนั้นๆเหมือนเวลาเราไปห้องสมุดนะครับ
อืม
เหมือนเวลาเราไปห้องสมุดแล้วเราต้องการจะอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับการเงินเราก็จะเดินผ่านหนังสือทุกสรรพสิ่ง ไปที่หนังสือการเงินแล้วเราก็จะเห็นแต่หนังสือการเงินการใส่แฮชแท็กก็เหมือนกัน แฮชแท็กว่า อะไรมันก็เหมือนเราเข้าไปอยู่ในสารบัญนั้นๆของระบบจัดเก็บของ TikTok นะครับความหมายคืออะไรความหมายคือถ้าคนเขาไม่ได้ชอบเนื้อหานั้นๆโดยเฉพาะเขาก็อาจจะไม่เห็นวิดีโอของเราก็ได้
อืม
ผมเลือกที่จะไม่ใส่แฮชแท็กเพราะว่าผมลองหลายคลิปแล้วเพราะว่าคลิปของน้องบิวที่หลักล้านขึ้นหรือหลายสิบล้านวิวเนี่ยไม่มีการใส่แฮชแท็ก
อืม อืม
มันคืออะไรมันคือเหมือนเอาหนังสือเล่มนั้นวางไว้บนโต๊ะ คุณเดินเข้าห้องสมุดไป เขาชอบหรือชอบไม่ชอบไม่รู้แต่เขามองมาเขาเห็นสมุดหนังสือของคุณก่อน ถ้าหนังสือเล่มนั้นของคุณมันทำหน้าปก น่าสนใจเขาอาจจะหยิบขึ้นมาดูเฉยๆก็ได้หรือเขาอาจจะหยิบแล้วเปิดอ่านก็ได้ใช่ไหมฮะนั่นหมายความว่ามันไม่ได้อยู่ในสารบัญใดๆทุกคนสามารถเห็น ได้ผมจะมาทฤษฎีที่ค่อนข้างขัดแย้งกับหลายๆคนที่เขาออกมาสอนทำ TikTok ให้คนดูเยอะนะครับเรื่องการใส่แฮชแท็กแต่ผมบอกเลยว่าสำหรับผม1 ล้านผู้ติดตามใน20วัน ไม่ใส่แฮชแท็กครับ
อืม
ถูกป่ะวะ
มัน
แต่น่าจะแต่เท่าที่ทำมาเป็นงั้นนะ
ก็เหมือนคลิปมันเหมือนกับว่าพอไม่ใส่แฮชแท็กปุ๊บเนี่ยเหมือนมันกระจายไปทั่วเลยอะเหมือนมันแบบ มันไม่อยู่ใน
ใช่
เฉพาะเจาะจงอะ
เรามาดูเดี๋ยวเราเปิดให้คนดูคลิปนี้แล้วกัน
เออ มันกระจายไปทั่วเลย
คลิปที่คนดูน้องบิวมากที่สุดนะครับก็คือคลิปเป็น React การนั่งฮัตชิว
เป็นของฝรั่งนะเสียงเนี่ยเป็นของคนต่างชาติ
ครับมีคนกดหัวใจให้ 1.6 ล้าน หัวใจ
อืม
1.6 ล้านนะครับหัวใจนะครับไม่ใช่วิว
อืม
เรามาดูวิวกัน
กี่วิวแล้วไม่ได้เข้าไปดูอ๋อ
20.7 ล้านวิว
20.7 ล้านวิว
วิดีโอนี้ถูกลงไปเมื่อวันที่26 เดือน 7นั่นก็คือลบไป
อืม
วัน8ใช่ไหม8บวก4เป็น12
อืม
12 วันครับ วิดีโอนี้ลงไป12 วันครับ 20.7 ล้านวิวไม่มีการใส่แฮชแท็กใดๆทั้งสิ้นนะฮะแล้ววิดีโอส่วนมากของน้องที่ขึ้นหลักล้านไม่มีการใส่แฮชแท็กครับเนี่ยแมวขับรถร้องเพลง นี่ก็2 ล้าน 2อันนี้เต้น อันนี้เต้นอันนี้ใส่แฮชแท็กสระว่ายน้ำใช่
ก็มีใส่บ้างแต่ที่ปังๆเนี่ยจะ
แต่ที่ปังๆอ่ะเนี่ยปังๆที่ขึ้นเป็นล้านอันแรกเนี่ยอันนี้ขับรถร้องเพลงอันแรกเนี่ย4เกือบ5ล้านวิว
ไม่ใส่เลย คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยมั้งที่
ที่
คนแตะหลักล้านอ่ะแตะหลักล้าน
ถึงล้าน ใช่ใช่ใช่
หลักล้าน โอเค
ส่วนมากไม่ใส่นะครับ
ไม่ใส่ส่วนมากไม่ใส่
เพราะว่า ไม่รู้ว่าถูกผิดยังไงนะครับเป็นทฤษฎีส่วนตัวของผมนะฮะ
อืมเพราะว่าใส่แล้วคนมันก็ไม่ได้เยอะ
แต่ส่วนมาก ใช่เอาผม
แบบ เยอะเวอร์อะไรเงี้ยมันก็ไม่เลยอ่ะ
ใช่ มันจะอยู่ประมาณ 5-6 แสนอะไรของมันนะฮะอันไหนคลิปไหนที่ใส่นะแต่คลิปไหนไม่ใส่ถ้ามันได้ปังแล้วเนี่ยมันไปแบบโอ้โห
อืม ไปแบบ
กระจุยกระจาย
ไอคลิปนั้นยังไหลอยู่เลยคลิป20 ล้านอ่ะมันก็ยังไหลเรื่อยๆอย่าง
มันขึ้นวันละ
ล้านสองล้าน
ไม่ถึง
เฮ้ยแรกๆอะถึง
แสน
แรกๆถึง
หลังๆนี่ 4-5 แสน
ช่วงที่คลิปนี้มัน10 ล้านเนี่ยก็คือตื่นมาก็11 ล้าน12 ล้านอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ก็ไหลแบบหลักแสนแต่ก็ยังไหลอยู่
โอเค ต่อไป ข้อที่3ละเอ้ยเมื่อกี้ข้อที่3แล้วแฮชแท็กข้อที่4ข้อที่4คือเวลาการลงคลิปครับ
แกบอกว่าแกพูดผิด คือเมื่อกี้บอกว่า อันนี้ข้อสองไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ถูกแล้ว นี่ไงข้อ1คือเรื่องภาษาข้อ2คือเรื่อง การเลือกคลิปข้อ3คือแฮชแท็กไงต่อมาข้อ4
การเลือกคลิป ข้อสี่ต่อไปข้อสี่นะคะ
ต่อมาเป็นข้อ4นะครับโอเค
โอเค
ข้อ4 คือเรื่องของเวลาการลงคลิปสำคัญมากเพราะว่า
เป็น อืม
โอเคเดี๋ยวผมจะเปิด record ให้ดูอีกนะครับ เวลาการลงคลิปสำคัญยังไงเวลาการลงคลิป ให้เราเปิดเข้ามาดูที่นี่แบตโทรศัพท์จะหมดเหรอ ให้เราเปิดเข้ามาที่ข้อมูลการวิเคราะห์นะครับ
อืม
พอเราเห็นข้อมูลการวิเคราะห์แล้วเนี่ย ให้เรามาดูที่ผู้ติดตาม นี่เราเลื่อนลงมาครับ
อืม
กิจกรรมของผู้ติดตาม
อืม
กิจกรรมของผู้ติดตามของช่องน้องบิวจะเห็นได้ชัดเลยว่า เราควรลงคลิปประมาณช่วง 11 โมงเช้า จนถึงประมาณไม่เกิน 5 โมงเย็น หลังจากนั้นจะเริ่ม drop ครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยบ่าย 3มันกำลังพุ่งเลย มันจะมีกราฟมี dashboard บอกเราเลยว่าผู้ติดตามของเราอ่ะมีกิจกรรมในการ login เข้ามาใน TikTok ช่วงเวลาไหนบ้าง ช่วงเวลาสำคัญมากครับอันนี้ไม่ยากแต่เราควรจะลงให้มันตรงเวลานะ คือลงแบบ คนดูมันจะชินอ่ะคนดูชินไม่เท่าไหร่ระบบมันจะชินด้วยผมเชื่อว่าระบบอ่ะมันมีการ
อืม
record การลง คลิป ของมันอยู่
อืม
ผมเชื่อว่ามันเพราะว่าผมจะพยายามลงคลิปให้ตรงเวลานะอันนั้นคือหลักสูตรที่ผมทำ ต่อมาข้อ5ใกล้จบแล้วข้อ5นะครับ ข้อ5คือจำนวนของคลิปที่ลงในแต่ละวัน
อืม
ผมเข้าไปดูคนส่วนใหญ่เขาลงคลิปใน TikTok เนี่ยเขามักจะลงแค่วันละ
คลิปเดียวอะไรอย่างงี้อืม
ใช่วันละคลิปซึ่ง ผมคิดอย่างนี้ฮะ มันเหมือน การเล่นป๊อกเด้งทุกคนเคยเล่นไพ่ป๊อกเด้งใช่ไหมฮะป๊อกเด้งป๊อก9ป๊อก8นะฮะ มันเหมือนกับเราเล่นหลายขา
อืม
สำหรับคนที่เล่นไพ่ไม่เป็นจะดูเข้าใจได้ยังไงวะเนี่ย เอาเป็นว่าเอาป๊อกเด้งแล้วกันผมเชื่อว่าคนไทยเข้าใจป๊อกเด้งนะ ก็เหมือนกับเราเล่นป๊อกเด้งเหมือนเราการลงคลิปหลายคลิปเนี่ยมันก็เหมือนการเราแทงป๊อกเด้งหลายขาเล่นไพ่หลายขา
อืม
ขาหนึ่งมันบอดเนี่ยเราก็ยังมีขา2ให้ลุ้นขา3ให้ลุ้นขา4ให้ลุ้นขา5ให้ลุ้น อย่างผมลงคลิป TikTok ในช่องของน้องบิวเนี่ยผมลงวันหนึ่งเนี่ย3คลิป5คลิป6คลิปก็เคยลง คืออะไรฮะคือถ้ามันมีคลิปใดคลิปหนึ่งใน3หรือ5คลิปที่เราลงในแต่ละวันเนี่ยมันปังมันโดนมันมีคนชอบมันมีคนกดหัวใจมันมีคนกดแชร์เยอะเนี่ย
อืม
สิ่งที่จะตามมาคืออะไรครับก็คือว่าคนมันก็จะเข้ามาดูแล้วมันก็จะปัดขวาพอเวลามันปัดขวาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นคอนเทนต์อื่นๆที่น้องบิวทำไว้ในช่องเขาก็จะกดดูคอนเทนต์นั้นคอนเทนต์นี้คอนเทนต์นู่นนี่นั่นบ้าง
อืม
สิ่งที่ตามมาคือเราได้วิวเพิ่ม
อืม อืม
พอได้วิวเพิ่มเสร็จปุ๊บการลงหลายคลิปเนี่ยมันเป็นโอกาสคนบางคนชอบคอนเทนต์แบบนี้คนบางคนชอบคอนเทนต์แบบนี้
อืม
มัน เพิ่มโอกาสให้คนชอบช่องเรามากขึ้น
อืม
ให้คนเข้ามาดู account เราให้คนเข้ามาดูคลิปอื่นๆของเราและให้คนเข้ามากดติดตามเรามากขึ้นครับ
อืม
อันนี้คือ ที่ผมไล่มา1 2 3 4 5เนี่ยคือเด็ดๆทั้งนั้นนะฮะแต่มันจะมีเล็กๆน้อยๆที่ผมไม่ได้เอามาพูดกลัวว่ามันคลิปมันจะยาวเกินไป นะครับอันนี้สำคัญมากการลงคลิปคือแบบ แต่ผมมีแต่นะครับ คือ3คลิป5คลิปเนี่ยไม่ใช่เราสับแต่ถ่ายนะครับคือให้คำนึงถึงข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ที่ผมพูดไปทั้งหมดเลยนะ แล้วเอามาเป็น1คลิป2คลิป3คลิป4คลิปให้ได้
อืม
คือไม่ใช่แค่ว่าเราเอ้ยถ่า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 ยอันนี้มันไม่น่าสนใจมันเหมือนกับ
เราต้องคัดเลือกวิดีโอที่เราจะมาทำด้วย
ว่า ใช่เราต้องคัดเลือกอย่างที่ผมเล่าไปครับ1 2 3 4อ่ะใช่
อย่างที่บอกในข้อ 2อ่ะ มันต้องคัดเลือกที่แบบมีคนดูเยอะชอบเยอะต้นฉบับอะคนดูเยอะชอบเยอะเราถึงเอามาทำอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไป ได้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรไปเลยนะครับให้มันเหมือนกับว่าเราตั้งใจทำคอนเทนต์นั้นๆนะฮะ
อืม อืม
แต่ของน้องบิวบางทีจะซ้ำๆหน่อยเพราะว่า มันออกไปถ่ายนอกพื้นที่บ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นชุดคอสเพย์อะไรมาเนาะ
อืม
พูดถึงชุดแต่งกายข้อสุดท้ายเลยดีกว่าข้อ 6
อืม ต้องพยายามเลือกให้น่าสนใจเพราะว่าอย่างถ้าเราใส่เสื้อยืดธรรมดาอะไรอย่างงี้คนก็เห็นในทุกๆวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยอย่างหนูอะเลือกที่จะเริ่มจากการแต่งคอสเพลย์ที่มันแปลกๆแปลกตาแปลกหูแปลกตา
ใช่ไหม อืม อืม
ก่อนถ้าใส่เสื้อยืดอะไรเงี้ยหนูว่าทุกๆคนก็เห็นได้ทั่วๆไปใช่ไหมแต่ว่าด้วยชุดคอสเพลย์อาจจะเลื่อนมาแล้วแบบเฮ้ยแปลกตาดีอะไรอย่างเงี้ยในการแต่งกายก็จะเริ่มแบบนี้ สำ
หลายๆคนต้องชอบครับชุดคอสเพย์มัน
อืม
ผมว่าชุดคอสเพย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันยังไม่แพร่หลาย ในเอเชียตอนล่างเนาะคือญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยเขาชินชากับความเป็นคอสเพย์ของเขาอยู่แล้วคิคุอาโนเนะนั่นมันคือธรรมชาติของเขาแต่ถ้าเราพูดถึงเวียดนามเราพูดถึงไทยเราพูดถึงฟิลิปปินส์เราพูดถึงอินโดนีเซียเนี่ย การเห็นคอสเพย์เนี่ยมันเป็น
น้อย
new ของเขา ใช่มันเป็น new มันดึงความน่าสนใจให้กับคลิปวิดีโอได้มาก
ใน TikTok เนี่ย
ได้มากเลยทีเดียว
น้อยมากที่คนจะแต่งคอสเพย์
ใช่
จริง
อันนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ทำให้ เรามาถึง 1 ล้านผู้ติดตามใน 20 วันเนาะจริงๆจริงๆเราเพิ่งจะทำคลิปฉลองไปหรือเปล่ายังไม่ได้ทำคิดว่าจะทำคลิปฉลอง
อืมจริงๆ จริงๆอาจจะไม่ต้องเป็นคอสเพย์ก็ได้อาจจะเป็นอะไรแปลกๆสไตล์ที่เราชอบอาจจะแต่งหน้าเก่งหรือว่าอาจจะ แต่งเป็นแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยในที่แบบทุกคนชอบ
แล้วข้อสุดท้ายผมเติมให้อีกข้อหนึ่งได้ไหมฮะทุกคนข้อ7
อืม เจ็ด
ข้อ7ผมขอเติมให้อีกข้อหนึ่งนะครับ
เยอะไปเรื่อย
เรื่อง คุณภาพของไฟล์ที่เราอัพลงไปใน TikTok ครับผม
ๆอืม
คนบางคนเนี่ยมักผมเริ่มเลยนะ TikTok นะคนบางคนอย่างแรกเลยคือใช้กล้องหน้าโทรศัพท์ กล้องหน้าโทรศัพท์เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ชัด โคตรไม่ชัดผมขออนุญาตโคตรไม่ชัดเลยนะฮะ
อืม
มันไม่ชัดพอความไม่ชัดเกิดขึ้นเนี่ยความน่าสนใจมันก็น้อยลง
อืม
ถ้าเป็นไปได้นะครับให้ใช้กล้องหลังในการถ่ายมันถึงจะดึงความชัด
อืม
ขึ้นมาแล้วมัน เพิ่มความน่าสนใจให้กับคลิปวิดีโอเนาะ
อืม
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วถ้าใครมีทุนหน่อยลงทุนหน่อยกะทำจริงจังเลย
จะทำรายได้ใน TikTok
ไปซื้อ กล้อง ถ่ายวิดีโอมาเลยครับกล้องแคมราเล็กๆยี่ห้อ ผมพูดให้เลยแล้วกันยี่ห้อโซนี่นะครับภาพสวยมาก ยี่ห้อโซนี่นะครับภาพสวยมากไม่ต้องเสียค่าโฆษณาอันนี้แนะนำเลยว่าลองไปหาซื้อดูได้กล้องยี่ห้อนี้ไอ้แบรนด์นี้ฮะ หรือถ้ามีแบรนด์อื่นก็เอามาถ่ายได้ ให้ใช้กล้องตัวใหญ่ถ่ายไปเลยแล้วเราค่อยมา map เสียงกับภาพให้มันตรงกัน
อืม
แล้วค่อยอัพลงไปเพราะว่ามันรองรับ 1080p ได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่จริงๆอ่ะไอช่อง TikTok ของน้องบิวอ่ะที่ผมอัพวิดีโอลงไปผมถ่ายเป็น 4K เลยนะแต่ตอนที่ render จากที่เรา map เสียงอะฮะตอนที่ render ลงไปใน Account อ่ะมันเหมือน drop จาก 4K มาเป็น 1080p แต่มันก็ยัง
อืม
HD อยู่ ข้อสุดท้ายคือเรื่องความชัดของวิดีโอนั่นแหละครับเรื่อง Quality ของไฟล์ภาพซึ่งถ้าเราสามารถ ควบคุมหรือ control ในจุดนี้ได้ผมเชื่อว่าปังแน่นอนครับ เรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่งข้อ 1คือ
สรุปมี 7 ข้อข้อแรกก็คือภาษา
ใช่
ภาษา
เรื่องภาษาเราไม่ควรใช้ภาษาเข้ามาปิดกั้นในช่วงแรก ขอเน้นย้ำว่าแค่ช่วงแรกเนาะเพื่อที่จะต้องการให้ผู้ติดตามเรามันเพิ่มมากขึ้นใช่
อืม อืม บูสผู้ติดตาม
หลังๆมาเราคนไทยอะเนาะเราก็ต้องทำภาษาไทยผสมลงไปอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ส่วนข้อที่ 2 เลือกคลิปวิดีโอที่มันดังอยู่แล้วมาทำ
อืม
ข้อ 3 การใส่แฮชแท็กผมไม่นะครับ ข้อ 4 เวลาการลงคลิป
อืม
ก็เข้าไปดูที่แดชบอร์ดของ TikTok ของแต่ละคนว่าคนที่ติดตามเราอ่ะเขาเล่น TikTok กันช่วงไหนนะฮะ
อืม
ข้อ 5 คือจำนวนที่เราลงคลิป
อืม
ให้คิดถึงไพ่ป๊อกเด้งนะครับ แทงหลายขามีโอกาสที่จะสู้เจ้ามือได้มากกว่านะฮะ แล้วข้อ 6 ก็คือเรื่องการแต่งกายควรแต่งกายที่น่าสนใจ เพื่อดึงดูดให้คนเข้ามาดูคลิปวิดีโอของเรา
อืม อืม
ส่วนข้อสุดท้ายก็คือเรื่อง quality ของวิดีโอ
อืม
สำคัญมากครับ เพราะฉะนั้นก็ 7 ข้อหลักๆ เพื่อนๆทุกคนลองเอาไปทำกันดูนะครับว่ามันจะปัง มันจะสำเร็จเหมือนกับน้องบิวหรือเปล่า แล้วเรามีเป้าหมายคือสิ้นเดือนนี้
เราอะทำ
1,800,000ป่ะ
ตั้งไว้1,800,000 follower
ทีนี้คลิปนี้นะครับ
<laughs> ผู้ติดตาม
คลิปนี้เราขอจริงๆเราก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เนาะทีเนี้ย
ใช่
เราอยากจะฝากเลยนะครับว่าถ้าใครดูคลิปนี้แล้วเนี่ยและเป็นประโยชน์ ให้แต่ละคนเนี่ยหรือทุกคนมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามได้เลยเดี๋ยวผมจะเป็นคนช่วยตอบให้นะครับ
อืม
คอมเมนต์ถามได้เลยถ้ามันเป็นประโยชน์แก่ทุกคนก็ช่วยกด Subscribe ให้น้องบิวด้วยนะครับเพราะว่าช่อง
กดกระดิ่งกด subscribe ใช
YouTube ก็กำ ลัง boost ช่อง
่
YouTube เหมือนกันแต่ยังไม่ปังเท่าไหร่ก็ยังหาวิธีอยู่ถ้าปังแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะฮะ
ใช่ อืม
ทีนี้คลิปต่อไปที่อยากให้ทุกคนกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยเนี่ยคลิปต่อไปเจ๋งกว่าคลิปนี้อีกทุกคนคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังว่าพอมัน1 ล้านผู้ติดตามแล้วเนี่ยมันหาตังค์ได้กี่บาท
อืม
มันออกจากงานประจำกันได้เลยทีเดียวบอกแค่นี้
อืม
มันออกจากงานประจำกันเลยทีเดียวไม่ความหมายว่าออกจากงานประจำเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถออกจากงานประจำได้เนาะแต่ออกจากงานประจำในที่นี้คือคุณสามารถมีรถคันเล็กๆขับได้คุณสามารถผ่อนบ้านทาวน์โฮมหลังละ 2-3 ล้านได้จากการเล่น TikTok ครับผม
อืม
คลิปหน้าอย่าพลาดกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับน้องบิวด้วยนะครับ
ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
สับตะไคร้
<laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งให้หนูด้วยนะ ก็ถ้าว่างๆก็อย่าลืมแวะไปหาหนูนะคะ ที่ GamToh CH Page ของหนูเอง live stream ทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีหยุดพักผ่อน แม้อยากหยุดก็ <laughs> หยุดไม่ได้ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ